พร้อมยัง สัญญาณมาแล้วนะไปแล้ว ว้าว โอ้
มันจะพังแล้วอ่ะ
พี่พลอยเป็นไรอ่ะพลอยเวียนหัวเหรอ เราเจอตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไดโนเสาร์
จัดการเลยพี่พร โอ้ยตัวนี้ก็มีพี่พรนี่ไงนี่ไงจัดการเลย
Yes, DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อยู่กับพี่โฟล์คและน้องแฝด
เย้ มามา อะไรอยู่ด้านหน้าเราอ่ะ
มาเด็กๆเข้าไปกันเลยนะคะ ก่อนจะเล่นต้องรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพื่อนๆไปแล้วนะ ว้าว หมดรอบแล้วครับจิ้งนองเป็นไงมาเต้า
เนี่ยได้เลยเลย
ตอนนี้พี่เฟียสจะไปนั่งม้าหมุนแล้วนะคะเพื่อนๆโอเคพร้อมไปแล้วนะครับ ไปเลย พี่เฟียสครับมาม่าเห็นกบนะครับอยู่กลางสระน้ำเห็นเป้า
แล้วก็มีมังกร
ใช่แล้วก็มีมังกรด้วยเห็นไหม ว้าวเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นนั้นกันนะ ไปเด็กๆขึ้นไปกันเลย ไหนเราจะลงเรือไหนกันดี เรือนี้แล้วกันนะครับพร้อมหรือยัง สัญญาณมาแล้วนะไปแล้ว ว้าว โอ้ ตอนนี้เราอยู่บนไหนเนี่ย ทำไมกบตัวนั้นหันหลังให้เราอ่ะไม่หันหน้าให้เราเลย โอ้โห โหเอ็นมากเลยเพื่อน หมุนหมุนติ้วๆเลยนะครับนี่ น่ากลัวไหมเครื่องเล่นนี้น่ากลัวเปล่า เย้ เย้เป็นยังไง โอ้ สบายสบายนะชิวๆนะครับ
มันจะพังแล้วอะ
มันจะโยกนิดนึงนะครับ วูน อย่างนี้เลย ว้าว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วตอนนี้เราจะข้ามแม่น้ำไปแล้วนะครับใกล้ถึงฝั่งแล้ว พี่พลอยเป็นไรอ่ะ พลอยเวียนหัวเหรอ เริ่มเวียนหัวแล้วใช่ไหมมันวนอยู่ที่เดิมเลยใช่ไหมครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จอดแล้วนะ เป็นไงพี่โฟหายยังหายเวียนหัวยัง เวียนหัวมากเรือจอดแล้วค่ะ ไปเด็กๆลงได้เลยนะครับ ถอดเบลต์ก่อน ต่อไปเราจะมาขึ้นรถโรงเรียนรถดับเพลิงรถตำรวจกันนะครับนี่มีรถหลายคันเลยอ่ะเด็กๆจะเลือกคันไหนดี คันสีดำเลยเหรอ ขึ้นไปเลยนะครับนี่รถอะไรอ่ะรถสีดำ รถตำรวจใช่ไหมครับ โอเค
The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!
มาออกมาได้แล้วเป็นไงคุณตำรวจทั้งสามอุ้ยคุณตำรวจคนนี้ยังออกมาไม่ได้ <laughs> มา เราเจอตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไดโนเสาร์
โอ้โหไดโนเสาร์ตัวนั้นกำลังอ้าปากกำลังอ้าปากงาบเลยอะพี่พอพี่เฟียสด่านต่อไปจะนั่งรถไฟเข้าไปล่าไดโนเสาร์นะคะเพื่อนๆ พี่พอสกล้าไปไหม พี่พอสเคยมาเล่นหรือยังอ่ะเนี้ย อ๋อเคยเล่นแล้วใช่เปล่าเดี๋ยวเรามาเล่นอีกรอบนึงนะ มาพี่พอสตอนนี้เราขึ้นรถกันแล้วนะครับ ยังไงไดโนเสาร์อยู่บนหัวเราเลยอะ น่ากลัวไหม อ่ะยิงก่อนเลยนั่นไงพี่เฟียสไปแล้วนะ พี่พอสเราต้องหมุนก่อนหมุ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 น หมุนหมุนหมุน ไปแล้วนะ เข้าอุโมงค์ไปแล้ว ว้าว ไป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  อุ้ยยังไงป๊าป๊า อย่าเพิ่งยิงกันเอง ว้าว เอานั่นไงเจอไดโนเสาร์แล้วหนึ่งตัว จัดการเลย โอ้ ทีเล็กตัวใหญ่ครับ จัดการเลยพี่พร โอ้ยตัวนี้ก็มีพี่พรนี่ไงนี่ไงจัดการเลย ว้าว เอาทางไหนอีกทางไหนอีกอะ ตัวนี้ ตัวอะไรอะ ว้าย ตัวเล็กตัวเล็กไดโนเสาร์ตัวเล็กจัดการเลย นี่ไงนี่ไงตัวนี้ นี่ไงยิงตรงเป้าเลยเห็นไหมจิ๊กจิ๊กจิ๊ก ถึงไหนกันแล้วเนี่ยโอ้มีหางไดโนเสาร์โผล่มาตรงนี้ด้วย ไปยัง เฟียสทันเปล่าวะตอนนี้พี่เฟียสไปแล้วนะครับ ไปด้านหน้าแล้ว เว้ยตัวใหญ่มาก ว้าว ไปเดี๋ยวเราจะเข้าอุโมงค์กันอีกรอบนึงนะครับรอบสุดท้ายแล้วนะ ตัวแรกยิงเลยยิงให้ตรงเป้านะ ไม่โดนเป้าเลยอะ ทีเล็กครับเพื่อนๆว้าวหลับตาให้เราได้นี่ โอ้โห ฝั่งนี้ก็มี ตัวนี้ครับ ไดโนเสาร์กินพืชนะคะมีเข่าด้วยเพื่อนๆ ยิงเลยยิงเลย โอเคตอนนี้พวกเราออกจากปากถ้ำไดโนเสาร์แล้วนะพี่พอส เตรียมตัวจอดแล้วนะครับ